สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผมก็มาต่อจากคราวที่แล้วกันเลยดีกว่านะครับผมกับการเปิดหาตู้ฟอร์เฟเด่นไปนะครับก็ เรียกว่า happy ทั้งคลิปนะครับผมแบบ บอกแล้วช่วงนี้นี่คือช่วงปล่อย rate ของเกมนะครับผมคือแบบแม่งออกออกดีออกดีแม้แต่ของฟรีก็ยังให้ผมนะครับผมก็มาต่อกันกับตู้นี้เลยนะครับผมกับตู้ของวิสและก็อควานะครับผมก็มา วิสทำอะไรได้นะครับผมเรามา skill กันดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมวิสจะสุ่มโจมตีศัตรูสองทีนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม damage ธาตุสายฟ้าให้เพื่อนทุกคนเป็นเวลาสิบสองวิรวมทั้ง อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมก็เก่งมาก skill สองคือเลือดเยอะตีแรงนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดแพ้ทางธาตุเป็นเวลาสิบสองวินาทีนะครับผมก็โอเคเลย skill แรกตีปกติ heal ตัวเองนิดหน่อยนะครับผม อี เอ็กซ์ ก็คือเพิ่มธาตุสายฟ้าโจมตีอีก หกเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนทุกคนโคตรดี อี เอ็กซ์ วิสตัวเนี้ยเก่งมากเป็น อี เอ็กซ์ ที่เก่งมากเลยเว้ย ต่อไปนะครับผม Aqua Cheers To The New Year นะครับผม skill แรกคือ โจมตีศัตรูแบบสุ่มสองทีนะครับผมแล้วก็เพิ่ม speed ให้เพื่อนทุกคนเป็นเวลาสิบสองวินาทีโอเคอันนี้เก่งเลย skill สองคือเพิ่มเพิ่ม เกราะป้องกันธาตุน้ำให้เพื่อนทุกคนเป็นเวลาสิบสองวินาทีแล้วก็ รี skill cooldown ให้เพื่อนทุกคน นะครับผมก็เป็นตัว support อะไรนะครับผมก็ทำให้ถึกกับธาตุน้ำได้เยอะขึ้นพอสมควรเลย skill ปกติก็ปกตินะครับผม E ก็เหมือนเดิมนะครับก็ตู้นี้เก่งตัวเดียวก็คือตัวละครของ Wiz Frozen Magic นะครับผมก็มา ดูซิว่าเราจะเปิดหาเธอกันได้ในกี่ multi นะครับผมไม่มีของเปิดแล้วใช่ไหมเอ้ยมีนี่อ๋อวันเกิดของคริสมีวันเกิดคริสนี่นะงั้นเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โห แม่
素晴らしいステータスの持ち主です。
นี่สินะวันเกิดโอ้โหดูดูวันเกิดของคริส สี่ดาวเลยเว้ย
普段から。
มา
まさか。普段から。
ดูซิเอาใครนะครับก็คริสแหละแต่ร่างไหน
このつば。せっかく見つけたお宝が。もう。
คือร่างดีๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมออกร่างนักล่าสมบัติสักอย่างนั้นกูเหลือจะเชื่อ โอ้โหร่างนี้แม่งไม่ได้เก่งเลยเว้ย ตัวการันตีผมยังมีอยู่นะ <laughs> ยังมีตัวการันตีเหลืออีกเหรออ่ะเปิดหน่อยแล้วกัน ชึบ
冒険があなたを待っていますよ。
คาซึมะ
お紅茶が入りましたよ。
อืม
ダラティ。
ตันไปแล้วมั้งเนี่ยตัวเนี้ยตันไปแล้วมั้งคาซึมะพ่อบ้านได้เยอะเหลือเกินนะครับผมเปิดได้เยอะได้บ่อยเหลือเกินเยอะเกินไปนะบางที อ่ะมานะครับผมกับวิสนะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่า ดูซิว่าจะออกช้าออกเร็วหรือจะโดนการันตีเอาจริงๆนะเว้ย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
จากใจผมเลยเนี่ย คืออยากให้มันโดนการันตีมากๆเลยจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่เคยโดนการันตีสักครั้งในชีวิตกับเกมนี้เลยนะเว้ยคุณผู้ชมรู้ป่ะ ดังนั้นผมก็เลยอยากมีประสบการณ์ลองการันตีสักรอบหนึ่ง
エリス京都からもら
ก็ก็อยากก็อยากลองอ่ะเออผมก็อยากลองเหมือนกันว่าโดนการันตีเป็นยังไงนะครับผมอ่ะ จะได้รู้ด้วยว่ามันเกลือขั้นสุดมันประมาณไหนนะครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เพราะว่าดูเหมือนว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะใช้ดวงของผมไปทั้งหมดแล้วนะผมคือแบบคลิปที่แล้วนี่คือโคตรดี เปิดอะไรดีไปหมดเลยนะครับผมแบบไม่มีเกลือเลยแม้แต่น้อยนะแบบ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ดูซิจะโดนการันตีหรือเปล่า ถึงโดนการันตีเพชรที่ผมมีมันก็ไม่กระดิกแม้แต่น้อยอ่ะ จริง
これは
เวทเวท
素晴らしいステータスの持ち主です。
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอืม มัน มันใช่ไหม ดูซิว่าจะเป็นวิสหรืออควานะครับผม ถ้าเป็นสองตอนนี้ก็มีลุ้นนะ
あまりの今日もや
เอาง่ายๆคือถ้าออกเร็วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ Fantastic ปิดท้ายกันอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม
迷える
เพราะว่าตู้ Fantastic นี่คือแบบของโคตร Fantastic อ่ะคือแบบจริงๆ
かわいい。シンフォニア。
มันมัน rate กาชาสี่ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดดูว่ามันโหดแค่ไหนนะครับผม อ่ะ ยังไม่ถึงเนาะ ดูหน่อยซิตัวสุดท้ายนะครับผม
このスバ。
เรียบร้อย อาควา อาควาได้ง่ายมาก ได้ง่ายมากจริงอาควา โอ้โห เร็ว เร็วมากนะครับผม เพิ่งไปไม่ถึงกี่ อันนี้กี่ multi เองอะ
このスバ。
อันนี้แป๊บเดียวเองปะใช่ไหม เพิ่งสี่ multi เอง โอ้โห เร็วมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว
冒険があなたを待っていますよ。
โอ้โห อืม สงสัยนะ สงสัยว่าน่าจะเร็ว ถ้าเป็นวิสนี่คือจบนะ
このスバ。
อะควา <laughs> มันจะเป็นอะไรไปถ้าเกิดสองตัว มัน มันก็ไม่ได้แย่นะสองตัว เออ เอา เอาไป เอาไปอีกสักตัวแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอ้โห ได้มาสองตัวซะงั้นนะครับ กูงงเลยงานนี้
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเคดูเกลือใช่ ตามนั้นเกลือนะครับผม เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ขอโดนการันตีสักครั้งในชีวิตกับเกมที่ก่อนเกมจะปิด มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผม
ようこそ冒険者ギルドへ。
กิ่วล้าง เทพธิดาเอลิสมาเสกการ์ดลุงให้ผมด้วย
私は幸運の女神ですから。このスバ。
วิส เอา โอ้โห ท่านเทพธิดามาพลิกชะตาให้ผมได้ซะอย่างนั้นนะครับผม ได้แล้วนะครับ วิสตัวแรกซะด้วย โอ้โห มาพลิกชะตาฟ้าลิขิตให้เกิดมาแบบตัวแรกซะอย่างนั้นนะครับ มาแบบเฟกเอา โอ้โห
このスバ。
อ่ะ ผลประกอบการในคลิปนี้ก็คือออกที่เจ็ด multi ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน เพชรเร็วมากนะครับผม ถือว่าไม่เกลือเลย อ่ะ ไหนๆก็ออกเร็วกว่าที่ผมคิดไว้นะครับผม ก็มาเปิดตู้ Fantastic กันหน่อยแล้วกัน ตู้นี้เนี่ยมีทุกตัวละครในเกมใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย exchange ตรงการันตีเนี่ย เออ ใช่ อย่างหนึ่งคือการันตีเว้ย เห็นป่ะ หนึ่งร้อยโล ร้อยโล แค่การันตีร้อยโลเว้ย ถ้าเป็นตู้ rate up ตู้อื่นเนี่ยมันจะเป็น สองร้อยห้าสิบไง เนี่ย อย่างใช่ป่ะ อย่าง อย่างตู้นี้ก็ สองร้อยห้าสิบ ตู้นี้ก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับผม แต่ตู้เนี่ย ตู้เนี่ย ตู้ก่อนเกมปิดเนี่ย ตู้ ตู้เกมปิดอะ ร้อยโลแค่นั้นพอนะครับผม แล้วก็คุณอยากแลกตัวอะไร แลกเลย เชิญเลย มีทุกตัวในเกมให้แลกนะครับผม คือแบบ ไม่มีตัวไหน แลกเก็บมาเลยนะครับผม ทั้ง Legendary Adventure Forbidden นู่นนี่นั่นนู่น เต็มไปหมดทุกตัวละครมีทุกตัวนะครับผม ทั้งตัว limit ไม่ limit มีตั้งแต่เปิดเกมยันปิดเกมอ่ะเนี่ยอย่างมีเนี่ยเห็นไหมเซสต้ายังก็ยังมีเซสต้ามาให้ผมแลกมาเล่นก่อนเกมปิดอ่ะคิดดูเนี่ย Aqua
なんて綺麗な海なのかしら。
Summer ของต้นเกมตอนเปิดเกมใหม่ๆอันนี้ก็มีแค่แลกนะครับผมก็แบบเนี่ยผมผมเลยบอกกันว่ามีทุกตัวจริงๆแม่งไม่พลาดอ่ะคือถ้าใครอยากหาตัวไหนมาเล่นแบบมีในใจลึกๆแล้วอ่ะก็เปิดเกมนี้มาแล้วก็แบบผ่านเพชรได้แล้วก็เห็นปะยังมีสามดาวให้แลกอ่ะคือแบบมึงคิดดูนอกจากสี่ดาวแล้วมันยังมีสามดาวสองดาวให้แลกอ่ะเห็นปะคือแบบสุดจริงเนี่ยเอาคิดดูเอาตัวการันตีมาแลกสามดาวสองดาวที่ยังไม่มีก็ได้เหมือนกันถ้าใครอยากจะทำอย่างนั้นก็เชิญเลยนะครับผมแบบไม่ไม่คือแบบเชิญเผาผลาญเพชรได้เต็มที่ตามที่คุณต้องการนะครับผมแบบมันไม่เสียหายคือเนี่ยผมได้บอกเลยว่าเกมนี้นะครับผมแม่งสุดจริงมันแบบมันแจกสุดมากก่อนเกมจะปิดมันอันนี้มันโคตรสุดนะครับผมก็มาเปิดกันสักเอาการันตีแล้วกันอ่ะเปิดจนถึงการันตีแล้วกันนะครับผมมาดูกันซิว่าเจ็ด
の女神である私に
multi หลังจากนี้ผมจะได้ใครมาเพิ่มบ้างนะครับผมอัตราออกสีดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในหนึ่ง multi ก็มีโอกาสได้ลุ้งเกินสามตัวขึ้นไปอย่างแน่นอนแต่ก็ยังเป็นมาตรฐานสามตัวอยู่นะคือผมอยากขอมากกว่าสามแต่แม่ลุงอะในครั้งหนึ่งอยากเห็นลุงมากกว่าสามใบผมยังไม่เคยได้เลยนะเว้ยถ้าผมได้มานี่คือโคตรดีอะแบบลุงห้าใบลุงหกใบอะไรเงี้ยคือแบบมันจะเป็นบุญตาของผมมากเลยนะรู้ป่ะอ่ามา
あなたのような方をお待ちしておりました。普段から映像が好きなバイオエあまりの
このスパ、なんだか異国の王子になった気分だ。
อืมอืมมิซูรุกิร่างนี้ก็เฉยเฉยเออ
我ながら会心の出
โอ้อาควาฮาโลวีนก็ยังมีอันนี้ก็ limit นะอาควาสามดาว
このスバまたオーナーさんに叱られてしまいました。
วิส โอ้ ผมเห็นหน้าเธอคนนี้บ่อยมากนะครับผมกับวิสคาสิโนบ่อยบ่อยบ่อยมากตัวนี้จริงๆบ่อยมาก
カジノの我が家このスバ
เอมี่โอ้
辛い時は
แม่งมีทุกตัวในเกมจริงๆแล้วแม่งก็ออก starter ให้กูซะอย่างนั้นเหลือเชื่อตัวละครก็มีตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โหตัวนี้ยังจะออกฟอร์ม starter ให้ผม
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เนี่ยแม้แต่จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ rate สี่ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะผมแต่ถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกนะเว้ยท่านผู้ชมดูป่ะ
私がいた。
คือถ้ามันไม่คิดจะออกมันก็ไม่ออกแหละตามนั้นนะครับผมมันตามนั้นเลยเออกูเกลือโอ้โห
このスバ。
โอ้โหแม่งเลยตัวอื่นได้ไหม limit ได้ไหมคือเวเชนซ่าชุดนอนโอ้โหแม่งตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยตัวพวกนี้เนี่ยเก่าๆนะครับผม
冒険があなたを待っていますよ。
สักหน่อยเถอะสักหน่อยสักหน่อยสองสามแม่งมาตรฐานสามลุงอีกแล้วมาตรฐานสามลุงอีกแล้วอ่ะวิส
このスバ、冒険者ならば、駆られる覚悟を持つべ。
วิส starter วิส starter ตัวมึงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงออกวิส starter ให้กู
このスバ、いい雰囲気だな。
นั่นแหละจบนะครับผมโอ้
ここで一曲歌いたい 気分だよ。
my god art สวยมากเรียซัมเมอร์นะครับผมผมยังไม่เคยมีด้วยนะโอ้ my god เนี่ยชอบชอบผมเป็นคนเสพงาน art นะครับผมผมเลยชอบอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะ
このそば、うまいもん食う前の運動だ。
บีอาร์ <laughs> ทำไม starter มันออกรัวๆเลยวะเนี่ย แต่ก็ได้ มาแล้วนะผมกับตัวเลียเลียซัมเมอร์ เก่งไหมเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย
このみずみずしい味わい。
สุ่มตีสองตัวลดเกาะต้าน
気分はまさに南国だな。
แล้วก็ลบล้างล้าง buff ให้เพื่อนทุกคนหนึ่งหนึ่งอย่าง แล้วก็โอ้ก็เก่งนี่ว่า เออ ก็เก่งนี่ว่าเลียตัวนี้นะครับ อ่ะไปกันต่อ
これは
ขอมากกว่าสามลุงได้ไหม
素晴らしいステータスの持ち主です。
คืออยากเห็นนะจากใจจริงๆเลย มากกว่าสามลุง เพลงนี้ลุงเดียว ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย มีเฟกเอาด้วย อ่ะเอาเข้าไป
内緒ですよ。このそ
อีริกะ
ば、まだまだ可愛いエール
กูมีทุกร่างแล้วจริงๆ อีริกะ Legendary Adventure นะครับผม
見逃 すなよ。
ผมมีทุกร่างของอีริกะเลย และตัวสุดท้ายก็เป็น
射的って思う。
ลิน ลินยูกาตะนะครับ ก็ เก่าอยู่เหมือนกัน
このそば。
เออ อีกกี่ multi เนี่ย อีกสาม multi อ่าเปิดกันหน่อยละกันดูซิว่าจะได้ตัวใหม่ limit เพิ่มอีกสักตัวสองตัวหรือเปล่า ผมจะมีดวงไหมเนี่ย
これは
เอาง่ายนะก่อนเกมปิดอ่ะ
素晴らしいステータスの持ち主です。
ผมตั้งเป้าหมายไว้เลย มีทุกตัวละครในเกม ต้องมีทุกตัวละครในเกมก่อนเกมปิดเว้ย นี่คือเป้าหมายของผมนะครับผมที่ในการเล่นเกมนี้ให้มัน complete ในชีวิต
お兄様の
กูจะมีทุกตัว
ライバルに送る。
ผมจะมีทุกตัวให้ได้นะครับผมอ่ะ
ライバルに。このそば、懐かしいな。なんだか日本にいた時のことを。
เก่ง เก่ง เรียแฟชั่นนะครับ เก่งมาก
ソードマス。
このそば、
อ่ะ
あらあら、
โอ้ มึงเก่า
寝ちゃったのね。
เอมมี่ชุดนอนเก่าอีกแล้ว
お買い上げ。
เก่ามาก
このそば、
เมกุมิน
カルタ隊。
โอเค อันนี้เก่ง อันนี้เก่งนะครับผมเมกุมินตุมันมันชื่อการ์ดตบอะไพ่ตบอะมันมันเรียกมันเรียกว่าเกมอะไรนะผมผมลืมชื่อไปแล้วอะ
遊びといえば、紅魔族の。
อ่ะ ก็ไปกันต่อนะครับผม
冒険があなたを待っていますよ。
เนี่ยโอ้โห คือใครจะ เนี่ย นี่คือประสบการณ์ตอนนี้เว้ยคือแบบ multi ลุ้งตลอดเว้ย ไม่ไม่มีทางไม่ลุ้ง ลุ้งตลอดนะครับผม แล้วแม่งก็มาตรฐานสามลุ้งอีกแล้ว เนี่ย
今日もおや
ผมไม่เคยได้มากกว่าสามลุ้งเลยเกมนี้นะครับผมแบบมาตรฐาน
君の
base สามลุ้งอะถ้ามากสุดที่ผมไม่ไม่ผมเคยได้นะครับผมอาเมกุมิน
このそば、我こそは
เนกุมิน
伝説の大魔導士めぐみん。
Legendary Adventure โอเค
あ、
เมกุมิน Legendary ก็โผล่กลับมากับเขาด้วยนะครับผม
笑顔で。
เมื่อกี้อิริกา Legendary ไปแล้ว
このそば、
เมล
温泉でのいたずらに関しては
เมลออนเซนนะครับผมก็เก่งพอสมควรเลย
珍しくカズマもな。
อ่ะโอเค
ソードマス。
ไปกันต่อ
このスバ
ดัส ดัสพ่อบ้าน
尻尾ねえのに誰。
เราเราเริ่มเห็นตัวหน้าเก่า หน้าเก่าเริ่มเยอะแล้วนะ คนหน้าเก่าๆ นี่คือคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลย เพราะผมเปิดได้เขาบ่อยมากแล้วแหละ หลังจากนี้หลายๆคลิปที่ผ่านมา คือเปิดได้โคตรเยอะเลย คือ
素晴らしいステータスの持ち主です。
ตัวใหม่หน่อยได้ไหมเอออย่างน้อยตัวใหม่หน่อยได้ไหม อย่างเลียซัมเมอร์เมื่อกี้ที่ผมได้มา อันนั้นก็ใหม่นะเว้ย โอ้โห กดข้ามอย่างนี้ไม่ไม่มีไม่มีใหม่อ่ะ มีลินลาสตเตอร์
みんなの
โรลิซ่างานกีฬาสีนะครับ โอเค อ่ะ
このスバ。
เปิดถึงการันตีแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็อยากแลกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากเล่นมามากๆเลยนะครับผม นั่นคือตัวละครของเซสตานั่นเองเซสตามาผมอยากเล่นเขามากเลยจะได้เอาไปปั้นไปลองเล่นดูนะครับผมว่าเขาเป็นยังไงนะเซสตา อยากเล่นมานานแล้วเซสตาเนี่ยมาคุณลุงลุงหนวด ขอหยิบมาหน่อย เออไหนๆมันก็มีทุกตัวละครในเกมแล้วมันมีตัวละคร collab ไหมอะ ถ้าถ้าตู้นี้มันมีให้แลก collab แล้วก็มีตัวละคร collab อยู่หลังตู้นี่คือมันเจ๋งมากเลยเว้ย เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะว่ามีมี collab หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมี collab นี่คือมึงบ้ามากๆคือมึงเอาตัวละคร collab มาใส่ในตู้นี้ด้วยนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าไม่ไม่น่ามีปะ collab มันไม่น่ามีไม่น่าไม่น่าหยิบมาใส่อะตัวเนี้ยเท่าที่ผมคิดไว้นะครับผมมันไม่น่ามี เออมันไม่น่ามีละเดี๋ยวเอาเอาให้มั่นใจเลยเอาให้มั่นใจนะผมว่ามันไม่มีจริงๆหรือเปล่า เออ อืม อ่าใช่ ไม่มี collab แม่งจะบอกเลยนะว่าตู้นี้อ่ะมันจะสุดยอดมากกว่านี้ถ้ามันมี collab เว้ยเพราะผมพลาดตัวละครไปเยอะมากกับ collab เกมนี้นะผม collab เกมนี้มันมีเยอะมากแต่เออว่ะจริง ยังมี collab อีกหนึ่งอย่างที่เกมเกมนี้มันยังไม่ได้เอาเข้ามา
さて、一息つきましょう。
collab เทพเงาใช่ collab เทพเงา Shadow Garden แม่งเอาเข้ามาไม่ทันก่อนเกมปิด เป็น collab สุดท้ายก่อนเกมนี้จะปิดนะครับผมของเซิร์ฟนู่นนะก็เซิร์ฟเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเอ้ยเซิร์ฟหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นวะน่าจะเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมคือแบบมันเอาเทพเงามา collab ไงแต่แบบเซิร์ฟ global แม่งไม่ได้ collab เทพเงานะครับผมก็เสียดายเสียดาย ก็เป็น collab สุดท้ายที่แม่งไม่ได้มาเนี่ยผมก็ยังพลาดเลยไม่ใช่เลยผมพลาดเลมกูพลาดเลม กูขาดเลมแม่งเลยและผมขาดเชลเทียด้วยใช่ไหมเออน่าจะมีเชลเทียให้เปิดหานะครับผมแล้วก็ขาดลาฟทาเลียเนี่ยเนี่ยผมขาด collab เยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าตู้นั้นมันมี collab มายัดเข้ามาเพิ่มผมก็จะดีใจกว่านี้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ช่างมันแล้วกัน ก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับปัญหาวิสและก็ตัวละครของอาควาปีใหม่นะครับผม
控えめパ
แม่งก็น่าเสียดายแหละ เอาจริงๆนะเว้ยถ้าถ้าเทียบเกมอื่นในตลาดเรื่องงาน art เนี่ยผมคิดว่าเกมนี้มันสู้ได้จากใจเลยเกมนี้งาน art มันสู้ได้แน่นอนนะครับผมเพียงแต่ว่า gameplay mechanic ต่างๆมันอาจจะไม่โดนตาโดนใจของหลายๆคนนะครับผมก็มันเลยไปต่อไม่ได้มันเลยไปต่อไม่ไหวนะครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมสามารถพูดกับเกมนี้ได้ก่อนที่เกมจะปิดนะครับ อ่ะ ดู art หน่อยสิ โอ้โห แม่ก็เหมือนแบบเจ้าหญิง Frozen เลยแบบ <laughs> โอ้เอลซ่าชัดๆนะครับผมอ่ะแล้วดูของอควาก็ ดูเฮฮาปาร์ตี้ดีนะครับผมก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยว konosuba คลิปหน้าจะเป็นตู้ตัวละครของใครก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันเพิ่มเติมเอ็นอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ